บนเวทีประกวดความงามระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเวที Miss Grand International เวที Miss Universe ความภาคภูมิใจหนึ่งของคนไทยคือชุดประจำชาติที่ได้ไปปรากฏแก่สายตาชาวต่างชาติ ประเทศไทยเองถือเป็นประเทศที่ได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมากที่สุดถึง 6 รางวัล และอีกหนึ่งเวทีนางงามอย่าง Mrs. Universe ที่พร้อมจะสร้างความหวังให้กับคนไทยได้ภาคภูมิใจกันอีกครั้งกับชุดสุวรรณเจดีย์นั้นแต่กลับถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมและควรปรับเปลี่ยน โจทย์ยากนี้จึงตกอยู่กับกองประกวดและผู้ออกแบบว่าจะจัดการอย่างไร
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับดีไซเนอร์ผู้ออกแบบชุดสุวรรณเจดีย์คุณไกด์ต่อเติมฝันฉายสิริพันธ์แล้วค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
รับ
โอ้โหพี่ไกด์ครับเริ่มต้นที่ชุดนี้เลยบอกว่ามีกระแสดราม่าหนักมากในโลกโซเชียล
อืม ค่ะ
ว่าความไม่เหมาะสมของชุดนี้เป็นชุดประจำชาติในการไปประกวด
อืม
ครับ
เรามีความรู้สึกยังไงพอแบบ มีข่าวลงโซเชียลปุ๊บมีกระแสเลย
ก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันครับ แล้วก็คืออย่างที่บอกแหละครับว่าเวทีนี้ครับก็คือว่าคือมันเป็นเวทีที่คนให้ความสนใจน้อย
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นกระแสถึงขนาดนี้ครับใช่
อือฮึ ค่ะ แล้วพอโดนเยอะๆแบบนี้ หลังจากที่เราได้กลั่นกรองความคิดของเราออกมา เรารู้สึกไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันครับตกใจมากแล้วก็คือแต่อย่างที่บอกคือว่ามันก็ต้องต่างความคิดต่างมุมมองครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบก็ต้องยอมรับทุกคำติคำชมอะครับใช่
ค่ะ เท้าความก่อนว่าชุดนี้เราตั้งใจจะเอาขึ้นไปประกวดที่เวทีอะไรคะ
ได้มา
คือจริงๆแล้วชุดนี้ครับก็คือเป็นแบบที่มีน้องน้องน้องที่สนิทแหละครับ คนหนึ่งเขาส่งไปในกองประกวดมิส
ค่ะ
ยูนิเวิร์สมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ครับก็คือเป็นชุดรอบเดียวกับที่ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ที่ได้เนี่ยแหละครับก็คือว่าเป็นส่งแบบในงานนั้นแล้วก็ไม่ได้รางวัลไม่ได้รับคัดเลือกครับใช่เราก็เลยเอาแบบเนี้ยครับมาต่อยอดทำในเวทีอื่นๆครับใช่
ค่ะ อืม ค่ะ อา และสำหรับเวทีนี้เขามีการประกวดไหมหรือว่าเขาจิ้มเลยว่าน้องไกด์มาออกแบบให้หน่อย
เวทีนี้ มีการคัดเลือกยังไงฮะ ถึงได้มาเป็นชุดนี้
ครับก็เหมือนเวทีนี้ก็จะมีกองประกวดนี่แหละครับ ติดต่อมาครับติดต่อเข้ามาว่า
ค่ะ
มีแบบชุดประจำชาติชุดไหนที่พอที่จะแนะนำได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยหยิบยกชุดนี้ไปเพราะเราคิดว่าชุดนี้มันน่าจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็
อืม
มีจุดเด่นที่ทำให้คนสนใจอะครับเวลาแบบนางงามเดินขึ้นเวทีปุ๊บในระดับโลกแล้วก็ต่างชาติก็มองว่านี่แหละคือประเทศไทยอันนี้แหละอ๋อนี่แหละคือคนไทย
ค่ะ แวบแรกเห็นแล้วรู้
แบบแรกเห็น
ใช่
เลย
ซึ่งโอเคอยู่ว่าคือเป็นเจดี
ครับ
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ที่แบบต่างชาติอาจจะนึกถึงแต่ว่าประเด็นดราม่านี้อาจจะเพราะเกี่ยวกับว่ามันเป็นเรื่องศาสนาด้วยหรือเปล่าที่ทำให้หนักขนาดนี้โดน
ครับ
อือฮึ
โจมตีหนักขนาดนี้
ใช่ครับก็ ด้วยครับเพราะว่าคือตัวนี้คือชุดเนี่ยไกด์ออกแบบมาก็คืออย่างที่บอกครับคือตามชื่อเลยสุวรรณเจดีย์คือ
ค่ะ
อิงแบบมาจากได้ inspiration เนี่ยมาจากวัดเจดีย์วัดพระแก้วนะครับทีเนี้
ค่ะ
อ๋อครับ
ยก็เลยจะมีกระแสหลายๆกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาครับว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าไ
อืม
อืม
ปลบหลู่ศาสนาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
คือเราก็ทำเราก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมาเรามองว่าคือเราเอาหยิบพระพุทธศาสนามาเพราะว่าเป็นพระพุทธศาสนาเป็นเขาเรียกว่าศาสนาหลักของประเทศไทยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็อยากหยิบยกตรงนี้มาแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมือนวัดพระแก้วเงี้ยครับเวลาต่างชาติมาเมืองไทยอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
อืม
นึกถึงวัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ใช่
เรียกว่ามองนอกจากเป็นศาสนาประจำชาติแล้วแล้วเป็น
อือฮึ
symbolic ที่คนต่างชาติ
ใช่
ใช่นึกถึง
จะนึกถึง
มองแล้วรู้เลย
ใช่ครับ
แบบนี้ในด้านของดีไซเนอร์หรือว่าด้านของการแฟชั่นเนี่ยค่ะ
อืม
ครับ
การที่เราออกแบบแบบนี้แล้วมีคนมาครอบกรอบเราว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่เหมาะสม
ยังไม่ได้
เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อจำกัดในการออกแบบของเราไหม
อืม
มันก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วครับแล้วก็
ค่ะ
มีผลกระทบอยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะต้องทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็พอมันมีกรอบมีอะไรออกมาอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องคิดหนักว่าเราแบบต่อไปเนี่ยครับเราจะควรที่จะทำแบบไหนดีแล้วก็ต้องปรึกษาแล้วก็คุยกับผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะครับให้เยอะว่าแบบที่เราจะทำชิ้นต่อไปเนี่ยครับว่าเหมาะสมหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
อืมซึ่งผลงานนี้ก็คือเป็นของพี่กายเองแล้วก็มีทีมงานที่ช่วยกันทำ
ครับ
อืม
ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่แบบสเก็ตเลยใช่ไหมคะอะฮะ
ใช่ครับคืออย่างที่บอกคือแบบตัวเนี้ยเราไม่ได้ทำกันมาแบบแป๊บแป๊บเสร็จอย่างเงี้ยครับคือเราเตรียมขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยครับนานมากครับแล้วก็แบบว่าอยากให้แบบว่าทุกคนเห็นความตั้งใจตรงนี้ของเราว่าเราไม่ได้มีความเจตไม่ได้มีเจตนาหรือว่าความตั้งใจที่จะ
ค่ะ อือฮึ อืม
ในด้านลบนะครับใช่
ค่ะ
อืม
อีกหนึ่งคำถามที่มีกระแสเยอะมากพอสมควร
ครับ
ชุดนี้ลอกเลียนแบบจากตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์หรือเปล่า
ตุ๊กตุ๊ก อืม
เพราะว่าตอนนั้นตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ที่ออกมาก็มีกระแสดราม่าแบบนี้เช่นเดียวกัน
ใช่
แต่ว่าก็ได้รับรางวัลกลับมา เราอยากจะทำให้เหมือนรถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ไหม
อันนี้จริงๆอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าคือเราส่งแบบชุดเนี้ยพร้อมกับ
ค่ะ อ่
พร้อมกั
ตุ๊กๆเลยใช่ครับ
า
นอา
เป็นงานประกวดเป็นแบบที่ประกวดที่เดียวกัน
ในปี
ในปี
อืมในปี
เดียวกันเวที
เดียวกัน
เดียวกัน
เดียวกันเลย
ใช่แต่ว่าแค่ไม่ได้รับเลือกตรงนั้น
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วเลยหยิบยกมาทำในเวทีนี้เท่านั้น
อืม
อืม
ครับใช่ไม่ได้มีการลอกเลียนแบบ
ไม่ได้เลียนแบบอ่าฮะ
ซึ่งแปลว่าพอมีกระแสมาอย่างงี้แล้วก็มี
ค่ะ
ข่าวว่าจะมีการปรับเปลี่ยนชุดนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็มีผู้ใหญ่แหละครับจากหลายๆหลายๆที่อย่างเงี้ยครับก็คือที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ก็มีการติงมาแล้วก็มีใช้คำว่าขอความร่วมมือว่าให้พิจารณาที่จะเอาชุดไปประกวดนะครับเราก็เลยมีการตกลงมีการประชุมกันว่าโอเคเราจะเปลี่ยน
ครับ อืม อืม
ค่ะ แล้วชุดใหม่ตอนนี้เริ่มดำเนินการหรือยัง
ตอนนี้ก็มีครับมีการวาดแบบมีการไปหา inspire
ค่ะ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นรูปแบบไหนหรือว่าชุดไหน
หมายความว่าชุดใหม่ที่จะออกมาก็เป็นชุดที่มาจากแรงบันดาลใจไม่ใช่ชุดไทยแบบดั้งเดิม
ใช่ครับ แน่นอนครับเพราะว่า
ที่เห็นกันอยู่
คือด้วยโดยส่วนตัวของไกด์เองหรือว่าคนที่ทำชุดเนี่ยครับก็คือว่าเรามีความคิดว่าเราจะเหมือนกับเป็นการขายไอเดียมากก
ค่ะ อือฮึ
อา
ว่าหยิบยกเอา เอาที่มีอยู่แล้วของเดิมที่มีเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าอย่างที่บอกว่าคือเหมือนเวลาเราทำเองก็ได้เวลาขึ้นไปเวทีต่างชาติหรือเวทีระดับโลกอย่างเงี้ยครับอยาก
คน
อือฮึ
ให้แบบต่างชาติรู้ว่าเมืองไทย Amazing เมืองไทยนี่คือนี่แหละคือประเทศไทย
อืม ค่ะอือ
ครับ
อืม
ฮึ
ประมาณ
ซึ่งจะถามว่าจะทันไหมเอ่ยเพราะว่าเหลือเวลาประกวดอีก
ใช่
ก็ตอนนี้ก็เร่งเร่งอยู่เหมือนกันครับแบบเร่งมากเหมือนกันก็คิดหนักอยู่ในหัวว่ามีก็ตอนนี้มีแบบประมาณ 4-5 แบบแล้วแหละครับที่
ค่ะ
แบบเข้าตาเราแล้วก็ส่งให้ผู้ใหญ่ดูแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรารอประชุมแล้วก็รอตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะเป็นรูปแบบไหนหรือว่าเป็นชุดไหนที่จะเหมาะที่สุดอะไร
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าวันได้ข่าวว่าวันนี้จะต้องเข้าไปพบกับ
อย่างเงี้ยครับ
อา
ผู้ใหญ่เพื่อพิจารณาเรื่องชุดนี้ด้วย
ใช่ครับ
คุณไกด์คะแล้วแสดงว่าอีก2ชุดหลังจากนี้ที่เราออกแบบไว้แล้วต้องผ่านการตัดสินใจของผู้ใหญ่อะไรไหมคะ
ใช่ครับก็มีวันนี้ครับจะไปเข้าพบผู้ใหญ่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยถึงแนวคิดแล้วก็ชุดนำชุดที่เรา
ออกแบบไว้
ออกแบบเนี่ยใช่ครับไปเสนอท่านดูว่าสมควรไหมเหมาะสมหรือเปล่ากับการไปประกวด
อืม อืม
เวทีต่างประเทศต่างชาติระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแปลว่ารอบนี้ make sure ว่าผ่านการพิจารณาแล้วว่าเหมาะสมแน่นอน
อืม
ใช่ครับ
ผ่านจากกระทรวงวัฒนธรรมขนาดนี้คงไม่มีกระแสออกมาว่าไม่เหมาะสม่แน่นอนค่ะเพราะว่ามีผู้ใหญ่รับรองแล้วค่ะสุดท้ายเลยค่ะอยากจะให้คุณไกด์ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วชุดประจำชาติหรือว่าความเป็นวัฒนธรรมของไทย
กระทรวงวัฒนธรรมเลย ใช ใช่แล้ว
มันสื่อออกมาได้หลากหลายรูปแบบอย่าตีกรอบหรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยไหม
อืม
ใช่ครับก็อยากจะฝากถึง
คะ
ทุกๆคนนะครับแฟนเพจนางงามหรือว่าทุกๆกลุ่มนะครับที่ดูอยู่นะครับก็อยากจะฝากอย่างนี้ครับว่าคือการออกแบบชุดประจำชาติเนี่ยครับเราก็ต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างนะครับหลักหลายๆอย่างทฤษฎีหลายๆอย่างแล้วก็อยากจะบอกว่าเราเหมือนชุดเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราตั้งทุกคนคือตั้งใจเต็มที่กับงานนี้มากครับแต่ว่าทีเนี้ยพอมีกระแสเกิดมาแบบนี้ครับเราก็ต้องน้อมรับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ติชมชุดนี้เข้ามานะครับแต่ว่าคือชุดเนี้ยไม่ได้ไปต่อแต่ว่าเราก็ไม่ได้เสียใจเพราะเราก็ถือว่าเราทำดีแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะครับผม
ค่ะ
ครับก็คือว่าเครื่องแต่งกายประจำชาตินะฮะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งในการเฉิดฉายบนเวทีนางงามนะฮะแต่นอกจากเป็นความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นแล้วก็ยังแสดงถึงแรงบันดาลใจและไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของผู้ออกแบบด้วยไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณไกลมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับเพชรสวยๆจากแบรนด์เพชรดิลาวีและช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ Mid Year Sale สินค้าลดสูงสุด 60% ทุกสาขาคุณผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 025339744 หรือ 022516230 หรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะทราบรายละเอียดนะคะสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ดิลาวีนั่นเองค่ะ
หมดเวลาของจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงแล้วครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ